สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับจะมา reaction เคยนะซึ่งจะมา reaction เรื่องดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ผมใน EP ที่ 41 หรือตอนที่ 41 นะครับผมซึ่งก็อีกประมาณ4 ตอนจะมาทำเป็นลมตอนนี้เนาะจะเป็นตอนจบของเรื่องนี้นะ โอเคก็ไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงผมมองภาพยังไม่ออกเลยนะว่าแบบมันจะจบยังไงอะ แล้วก็ เหมือนความเดิมจากตอนนี้จะเป็นการประมาณว่าเหมือนทางเผ่ามารมันจะบุกมาที่ฟ้าคามแล้วเนาะเพื่อที่แบบมาชิงไข่มุกจากพวกหลังเกอร์ฟาวาเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนท้ายคลิปรู้สึกว่าแบบเหมือนเผ่ามารจะพยายามกดดันกองทัพเราอยู่แต่ ผู้อาวุโสหรือคนเก่งๆของเมืองเราก็แบบมากันพร้อมหน้าเนาะแบบมายันพลังไปอะไรเงี้ยแบบเหมือนพร้อมสู้อะไรเงี้ย ซึ่งโอ้ยอยากรู้เลยว่าจะเป็นยังไงอ่ะมันจะเปิดศึกกันยังไงว่าแค่5ตอนนี่ผมอยากรู้มากเลย คือแบบเหมือนบางเรื่องมันตีกันทีมัน10 กว่าตอนนะเมจีนนะเกตาโนแบบผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบ ขนาดไหนเนาะก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นการติดตามรับชมนะคนดูก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
ตอนที่ 41
มา <sighs> ต่อจากตอนที่แล้วเนาะ เหมือนฟังเราแบบเหมือนเปิดอาณาเขตอะคนดูเก็ตป่ะตอนนั้น ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นดูไม่กลัวเลยนะ
อาณาเขต
อาณาเขตจริงด้วย
ไม่นึกว่ามนุษย์ตัวเล็กๆอย่างพวกเจ้า จะเข้าใจถึงความลึกล้ำของอาณาเขตได้
ยินดีต้อนรับเหล่ามารสวรรค์สู่อาณาจักรฟ้าคราม
ยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
แม่น
หากต้อนรับไม่ดีต้องขออภัยด้วย
แม่น
ฝ่าวะข้าอยากถามนานแล้วอาณาเขตคืออะไรกันแน่
อาณาเขตคือเขตแดนบรรยากาศ โลกนี้ของเราเนี่ย มีสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่อยู่ระหว่างฟ้าดิน
อ๋อ
สนามแม่เหล็กจะแตกต่างกันตามแต่ละที่ ในอาณาจักรของพวกเจ้าก็คือพลังธาตุ
โอเค
ในอาณาจักรของข้าคือพลังคัมภีร์เวท
คัมภีร์โอเคใช่
และอาณาจักรปีศาจก็คือพลังสายเลือด
สายเลือดโอเค
หากนำพลังแม่เหล็กพวกนี้มาใช้เอง
โอ้ยถังซาน
ก็จะสร้างอาณาเขตที่ทรงพลังได้
เช่นนั้นก็แสดงว่าทุกที่ก็มีอาณาเขต
เข้าใจ
ไม่ใช่
อ๋อ
อาณาเขตธาตุที่เหล่าผู้อาวุโสใช้นั้นคงเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเจ้าหลงเหลือเอาไว้
อ๋อ
ก็แสดงว่าอาณาจักรของพวกเจ้าก็มีเหรอ
ทุกที่ก็คงจะมีใช่ปะแบบ feel แบบเหมือนไพ่ตาย
มนุษย์มิใช่ลูกแกะที่รอถูกเชือด เพราะมีพลังป้องกันของตัวเอง
<laughs> ดีมาก ประเมินผู้เจ้าต่ำไปจริงๆแต่ว่า คิดว่าทำเช่นนี้จะขู่ข้าได้อย่างนั้นเหรอนี่
กูไม่ได้ขู่มึงอยู่แล้วกูกะเอามึงตายวันเนี้ย <laughs> อะไรของมันวะ อ๋อโอ้ จะทะลวงเข้าไปเหรอ
ขั้นเทวาจันทราทั้งสองท่านอาจฝังพวกเราตลอดกาลได้ แต่มนุษย์เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
มาต้องสู้อ่ะ มึงขำเหี้ยอะไร
พวกมนุษย์ไม่ประสา วันนี้จะแสดงให้พวกเจ้าเห็นว่าอะไรคือไม่ประมาณตน
สู้ยากอยู่เนาะ ฝั่งนั้นแม่งแค่สองคนอ่ะเรายังไม่ไหวเลยนะคนดูโอ้ตายหาละถ้าแม่งมันทุกคนแบบโอ้เชี่ยพ่อ ถ้าทุกคนแม่งลงแรงเราคงไม่ไหวจริงๆอ่ะ โอ้ สู้ยากว่ะทำยังไงดีว่า ทำอย่างนี้มันก็ได้แค่ยื้อผมไม่รู้ว่าจะชนะยังไงตอนเนี้ย
ฮะฟาวา
เข้าไปใส่เลยเหรอ
เจ้าจะทำอะไรเฮ้ย
เจ้าเกิด
เจ้าบ้าไปแล้วเหรอเจ้ารีบ
เทียนหมอซ่อน เรามาเดิมพันกันหน่อยไหม
โอ้
เดิมพันเหรอ <laughs> เจ้าหนู
เดิมพันเหรอเรื่องอะไรอ่ะ ครับ
ข้าอยู่มาเกิน400 ปีแล้ว
เรื่องของมึงดิ
เจ้ามีคุณสมบัติอะไรมาเดิมพันกับข้ากันล่ะ
กู
คุณสมบัติที่ข้าจะออกจากที่นี่ได้
โอ
จากพลังเคลื่อนย้ายของไข่มุกอัศจรรย์นั่นเหรอฮะ
้
เจ้าก็ลองดูสิ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างนั้นมึงก็ล็อกมึงเลยเพื่อนเราตายหาแล้วเพื่อนกู
มีคู่ไร้เทียมทานชะตาเชื่อมประสานแย่ละ
โดนตัดสัญญาณเหรอ
กำหนดตำแหน่งไม่ได้เลย
ตำแหน่งข้าก็ถูกกักไว้เอาไงดี
ข้าจะฆ่าพวกเจ้า แล้วค่อยเอาไข่มุกอัศจรรย์ไป
ข้าคือปัญญา
กูคือปัญญา ต้องสู้แล้วจังหวะนี้คนดู โอ้โหแม่ง ทางด้านดินแดนจะรู้เลยว่าเราใช้พลังอยู่อะ
พี่ฝ่าวะ
เย่หมิง ที่เหลือยกให้เจ้าก็แล้วกัน
ขนลุกกันหนึ่งนะเมื่อกี้ที่บอกว่าข้าคือปัญญา นี่ไง
ถึงกับใช้พลังจากภายนอกมาทำลายมิติกักขัง
นี่ไง บอกแล้วกูคือปัญญา
พลังสายนี้มาจากอาณาจักรมนตรา
พวกมึงหยุดกูไม่อยู่หรอกวันนี้
เป็นอย่างไร
มนุษย์สองคนนี้น่าสนใจมาก <laughs> น่าสนุกดีนี่
ผมกลัวตัวด้านหลังมันอะแบบมันตัวเงาตะคุ่มตะคุ่มอะอาจจะเป็นตัวที่เก่งกว่านี้ใช่ปะ โอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย
มารสวรรค์โคจร ไร้แสงตะวันจันทรา
ฮะ อะไรอะเหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆมีดอกเพิ่มนี่หรอ
แบ่งแยกอาณาเขต
โอ้เชี่ย แม่งเลยเนี่ยแม่งมวยคนละเวทเลยคนดู
ยืนหยัดเอาไว้
ยากยากยากไม่ไหว ไอ้เหี้ยตายเลยเหรอมึงตายเหรอเนี่ย เหมือนพลังหมดแล้วตายเลยวะ
อะไรกันเนี่ย
โอ้แม่งไงจะตายแน่เลย อู้ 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 โอ้ โอ้ยโอ้ย
เป็นอาณาเขตมารสวรรค์ที่ทรงพลังยิ่งนักหรือว่าจะมาจากพลังดั้งเดิมของแดนมาร
อ๋อเหรอ ไอ้เหี้ยแบบแค่เนี้ยขนาดไม่โดนตัวเราเรายังตายเลยโอ้พี่สุดหล่อ ไอ้ handsome man กู โอ้ โอเคสองแฝดใช่ป่ะสองแฝดพลังลมมา ไป อพยพคนหนี
มา
โอ้ สามคนนี่คงระดับ7ใช่ป่ะ แม่งแต่ระดับ7สำหรับเผ่ามาเนี่ยคือแบบกระจอกมากเลยนะใช่ป่ะคือระดับ9ยังสู้ไม่ไหวเลยซ้ำบอกโอ้โหไอ้เหี้ยตายแล้วคนนี้แล้วคนละ ดูดิคนนุ่มค่อยๆขุดค่อยๆขุดเขตแดนเราอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยคนที่ตัวเรืองแสงนี่กำลังจะตายแล้วเนี่ย
ข้าสัมผัสพลังของอาณาเขตธาตุไม่ได้แล้ว
ข้าก็สัมผัสพลังของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แล้ว
เอาเชี่ยแล้วไง
พวกเรา ไปไหนไม่ได้แล้ว
ตาย หาแล้วผมว่า
พวกเจ้าคิดว่า ควบคุมพลังอาณาเขตได้ก็จะต่อกรกับเราได้อย่างนั้นเหรอ
ฝั่งนู้นมันเชี่ยวชาญกว่าใช่ปะล่ะ
ไม่มีพลังขั้นเทวาจันทรา แค่แยกอาณาเขตเช่นนี้พวกเจ้าก็ทำไม่ได้
ใครจะมาช่วยกูได้วะเจ๊กูเหรอ
อดทนไว้
พี่สันเฉินเจ๊สักคนหนึ่งอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ What the ยิงลำแสงได้ด้วยอุ้ยเฮีย
องค์ชายเพคะ ฝ่าวะ ขออภัยด้วย
โอ้ยเจ๊เพิ่งเจอกันแค่ตอนสองตอนเองเฮ้ยปู่เหรออ๋อไม่ใช่เจ๊แก
ข้าต้องขอลาไปก่อนแล้ว
เชี่ย
ไม่ หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
เฮีย เจ๊กู
ข้าจะกำจัดพวกเจ้าเป็นเรื่องง่ายแค่บดมือ
โอ้ยเฮีย สู้ยากจัดเลยนะ โอ้โอ้ โอ้ยเฮ้ยหายไปทีละคนทีละคนอีกแล้ว โคตรสิ้นหวังอ่ะมันไม่มีทางชนะได้เลยอ่ะ
ในเมื่อพลังต่างกันมากถึงขนาดนี้ใหญ่จึงไม่กล้าเดิมพันกับเราเล่า
นั่นสิหรือเผ่ามารที่พลังแข็งแกร่งล้วนแต่ขี้ขลาดกันอย่างนั้นเหรอ
โอ้ คำนี้จะจี้ได้นะ แต่ถ้าเป็นผมอ่ะผมก็จะไม่เดิมพันเพราะกูได้เปรียบอยู่แล้วมึงบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายใช่ปะ โอ้
เผ่ามารจะเป็นยังไงไม่ต้องให้พวกเจ้ามาตัดสินหรอกนะ
มันก็พูดถูกมันก็พูดถูก
แต่ว่า ข้าอยากลองฟังสักหน่อย เจ้าจะเดิมพันอะไรกับเรา
โอ้
พวกเจ้าที่ต่ำกว่าขั้นเทวาจันทราจะไม่มีตนใดเอาชนะเราแบบ1
ยั่วได้ผลว่ะ
ต่อ 2ได้
โอ้มาดิ
ได้ น่าสนุกดีนี่ หากพวกเจ้าแพ้ล่ะ
งั้นเราก็จะไปกับพวกเจ้าให้จัดการตามใจชอบ
มันก็ต้องเดิมพันอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่ไหวอ่ะ
ฮะได้ ถ้าจะเล่นด้วยหน่อยก็ได้
โอ้เชี่ย มึงเล่นด้วยเหรอวะมึงแม่งโคตรไม่รอบคอบเลยเป็นกูกูจะบี้ให้ตายให้หมดเลย ฝั่งเขาแม่งเสียไปเยอะมากตอนนี้ Shit bro
แสดงให้ข้าดูหน่อย ว่าพลังของพวกมนุษย์จะทำได้ถึงขนาดไหนกัน
คนเมื่อกี้แม่งโคตรน่ากลัว
เย่หมิง เจ้าไป
เจ้าค่ะ
อีผู้หญิงนี่กูกระทืบแน่ตอนนี้ มันสวยนะมันสวยมากเลย อะไรวะ สนามประลองเหรอ สนามประลองปะผมว่าเนี่ย โอ้
อะไร
อะไรกัน
กัน
อะไรกันเนี่ย
อ๋อเป็นวิธีที่ดีพลังของมารสวรรค์นี่เหนือความคาดหมายของเรามาก
มันทำอะไรอ่ะ
เช่นนั้น พวกลูกชายของข้ามีโอกาสชนะไหม
ถ้า 1 ต่อ 2ยังพอไหว
ที่พวกเราทำได้ในตอนนี้
เชื่อมั่น
ก็คือเชื่อมั่นในตัวลูกเรา
<laughs> ใช่นี่คือสิ่งที่ทำได้เลยครับ
ข้าไม่เข้าใจ จัดการพวกมันให้สิ้นซากก็ได้ไม่ใช่หรือไงกันฮะ
ข้าขอถามหน่อย เรื่องที่บรรพบุรุษมารสั่งให้เราทำคืออะไร
ปกครองดาวมนตราครามเตรียมความพร้อมเพื่อสงครามในอนาคตของเรา
มีสงครามในอนาคตอีกเหรอ
ใช่ สิ่งที่เราต้องทำคือปกครองไม่ใช่ทำลาย
อ๋อ
จะทำให้เป็นจริงได้เพิ่งแค่เผ่ามาอย่างเดียวไม่พอหรอกนะ เราต้องการทาสและเมืองขึ้นด้วยเพื่อมาช่วยเรา
เข้าใจแล้ว
และมนุษย์คือตัวเลือก ที่ดีที่สุดแล้วละ
โอเคเหมือนไอ้พวกเคียนี่ก็จะมีความกังวลในการจะไปตีกับที่อื่นต่อ
ดังนั้น ท่านเลยอยากทำความเข้าใจ วิธีการต่อสู้ของพวกมนุษย์จากพวกนี้
ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่า
ต้อง
make sense ผมเข้าใจแล้ว
อีกอย่างข้าอยากดูว่า สิ่งที่เรียกว่าไข่มุกอัศจรรย์ มีอะไรน่าอัศจรรย์กันแน่
แสดงว่าเผ่ามารนี่ก็มีความกังวลที่ต้องไปตีกับเผ่าอื่นเหรอเผ่าอื่นไม่อาจจะมาจากดาวอื่นนี้เหรอ
ฝ่าหวาหน้าตาย ครั้งนี้ไม่ใช่การแข่งแล้ว ถึงเราเอาชนะมารสวรรค์ขั้นเทวาดาราได้ก็อาจขจัดหายนะนี้ไม่ได้
เชี่ยยากยากนะเนี่ย
เจ้าคิดว่าอย่างไร
เป็นเช่นนั้นจริงแต่ในเมื่อเทียนหมัวซ่านให้โอกาส เราก็ยังมีโอกาสสังหารมารสวรรค์ระดับเทวาอย่าลืมว่าเรามีที่พึ่งที่ดีที่สุด
ก็จริง
เจ้าหมายถึง
อยู่ ไข่มุกอัศจรรย์
โอเค
พลังเพิ่มการฟื้นฟูของไข่มุกอัศจรรย์
ใช่เราสามารถจับทางการต่อสู้ของเผ่ามารจากศึกในครั้งนี้ได้ค่อยทำความเข้าใจทีละนิดโอกาสชนะก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่า เราอาจจะตายก็ได้
ก็จริงแต่ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย
เข้าใจแล้ว อย่างไรก็มีเจ้าอยู่ด้วย
เชี่ย
หวังว่าพวกเขาจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ
ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่พวกเจ้ามีคุณสมบัติมายืนต่อหน้าข้า
อืมครับ
ในฐานะคู่ต่อสู้
เรื่องที่เจ้าคิดไม่ถึงยังมีอีกเยอะแพ้แล้วก็อย่าร้องไห้ล่ะ
โอ้
ร้องไห้เลย
ปัญญาอ่อน
โอ้โห
ร้องไห้ก็ไม่เข้าใจเหรอ
ไม่เป็นธรรมชาติเลย
เจ้าก็ทำสิ
ข้าไม่เหน็บแนมสตรี
โอ้ <laughs> กูไม่สนไอ้ชายหญิงเท่าเทียม
ฮึ นี่เจ้าเหน็บแนมข้าแค่คนเดียวใช่ไหม
เจ้าสองคน
มึงไม่
กล้าที่จะเมินเฉยต่อข้าอย่างนั้นน่ะเหรอ
ฮะเฮ้ย
โอเคมา เนี่ยพลังสายฟ้ากูดูกระจอกไปเลย โอ้ โห จิตกูหลุดปะเนี่ย กูใช่แม่งจิตหลุดแล้วเมื่อกี้
แข็งแกร่งมาก
เหตุใดรีบหนีขนาดนั้นล่ะ คราวนี้ ถึงตาข้าบ้างแล้ว
ไอ้พวกระดับ11อัพนี่แม่งสู้ยากทุกคนเลย
อย่าสบตานาง
อ๋อเอามึงโดนเอาไอ้เหี้ยมึงเป็นคนเตือนกูเพื่อน อุ้ยเจ๊คนนี้ก็สู้ตัวยากนะเนี่ยแค่มองตายังไม่ได้เลยอ่ะ เอาฟาบาเอาหลังเกิร์ลกูก็โดนอีกเอาไอ้เหี้ยโดนแพ็คคู่เลยทีนี้คนดู
เทียนหมอเยี่ยหมิงเป็นสายเลือดมารแสงเชี่ยวชาญการควบคุมจิตใจที่สุดพลังแข็งแกร่งกว่าผู้แข็งแกร่งขั้นเทวาดาราทั่วไปมาก
เข้าใจเลยอ่ะ
อย่าว่าแต่ระดับ92คนเลยต่อให้เป็นขั้นเทวาดาราหากไม่ระวังแล้วก็อาจจะถูกนางควบคุมเอาได้
นางฉลาดมากแต่ว่า เจ้ามนุษย์สองคนนี้ไม่ได้กระจอกหรอกนะ
ก็จริงก็จริง เจ๊อย่าเพิ่งมั่นใจเจ๊
ปัญญาคืออะไร
มามึงรู้ไหมว่าปัญญาคืออะไร
ปัญญา คืออะไร
มึงรู้ไหมปัญญาคืออะไรอ่ะ โอ้มาดิ สวยสวยสวย เพราะท่าที่หล่อนมันจะสุดคือการควบคุมจิตใจไม่ใช่ปะล่ะ เชี่ยแม่ง
เพลิงศักดิ์สิทธิ์สังหาร
โอ้ เอาละเอาละฟาวากู
เป็นไปได้อย่างไร
โอ้โหแสบตาเลย
ปัญญา คืออะไร
<laughs> มึงตอบไม่ได้มึงโดนกูฟันอ่ะ โห โหโดนอีกคนดู เหมือนโจมตียันจิตใจเลยดอกเนี่ยผมว่า
ไม่นึกว่าเจ้ามนุษย์สองคนนั้นจะได้เปรียบ <laughs> ไปได้ยังไงกัน
น่าสนใจน่าสนใจจริงๆนี่คือพลังของไข่มุกอัศจรรย์อย่างนั้นเหรอข้าเฝ้ารอไข่มุกอัศจรรย์มากขึ้นกว่าเดิมแล้วสิ
ไม่มีทาง
เจ๊เสียงมึงเปลี่ยนไป ฮะ เจ๊ใช้พลังของเผ่ามารเพิ่มขึ้นปะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ยูนิคอร์นเหรอ เท่นะ เป็น Black Unicorn ด้วยนะคนดู โจมตีได้เหรอ เหมือนเป็นการรวบรวมพลังแบบธาตุมืดหรือโอ้พลังจากฝั่งตรงข้ามโอ้ยเชี่ย
เจ้ากา
มันดูดวิญญาณเลยอะ
นี่คือกฎแห่งเวทอะไรกัน
กฎแห่งเวทของนางคือกลืนกิน กลืนกินจิตวิญญาณ
โอ้ มันกล่าวกูตายเลยเนี่ย เจ๊แกมันก็ตึงใช้ได้นะ รู้แหละว่าเก่งแต่แบบผมไม่นึกว่าสเกลจะขนาดนี้นะเรื่องจากแต่ละคนก็เนาะ โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะโอ้ซึ่งเจ๊เผ่ามารคนนี้ไม่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย คือผมรู้แหละว่าเขาเก่งแต่แบบไอ้เหี้ยไม่นึกว่าความสามารถมันจะขนาดเนี้ย ที่แบบ ดูดกลืนวิญญาณกลืนกินวิญญาณได้อะไรเงี้ยโกงมากนะผมว่านะ น่าสนใจเลยเพราะว่าแบบ ถ้า1 ต่อ 2ตอนนี้ผมว่าเราสู้กับเขาอ่ะคือสูสีไว้ถ้าเราลุมเขานะ สูสีค่อนไปทางได้เปรียบนิดนึงแต่ถ้าเขาเอาสุดเลยอ่ะเราก็พูดยากอ่ะแต่ข้อได้เปรียบของเราตอนนี้คือเรายังไม่ได้ใส่สุดมากไง คือยังไม่ได้เอาจริงถึงขั้นสุดที่แบบว่าใช้หัวใจธาตุเลยอะไรเรายังไม่ได้ถึงใช้เลเวลนั้นใช่ป่ะล่ะ ก็ยังพอมีโอกาสชนะได้ผมว่าชนะได้อะถ้า1 ต่อ 2อะชนะได้ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมาเป็น2 ต่อ 2เรามีแบบโอกาสชนะแทบจะเป็นศูนย์อะ โอ้แต่แบบฉากที่แบบว่าทุกคนค่อยๆตายนี่แบบไอ้เหี้ยเหี้ยมากเลยนะคุณดู ค่อยๆเป่าหายผู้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 ไปอะ เหี้ยคือแบบแม่งเศร้าจัดเลย คือพลังมันเก่งมากอะฝั่งตรงข้าม อันนี้แล้วผมก็เข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมฝั่งตรงข้ามมันถึงแบบ ไม่ฆ่าเราทีเดียวแบบมันง่ายกว่าเนาะแต่มันก็ไม่ทำเพราะว่าจุดมุ่งหมายของบรรพบุรุษเผ่ามารเขาบอกว่าตั้งใจจะปกครอง ทุกๆเผ่าแหละโดยเฉพาะเผ่ามนุษย์เป็นตัวเลือกที่ดีมากในการปกครองเพื่อที่จะเอาไว้สู้อะไรอย่างนี้เอาไปทำสงครามอะไรเงี้ย เชื่อแสดงว่ามันมีอย่างอื่นที่พวกมันต้องสู้อีกอะ คือถ้าผมมองในเรื่องนี้นะในโลกไปนี่นะ เผ่ามารอ่ะมันก็คิดแหละว่าตัวเองอ่ะคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารละ feel นั้นอ่ะ แล้วก็เผ่าปีศาจเผ่าท้องทะเลอะไรพวกนี้ก็คืออยู่ tier 2อะไรเงี้ยในความคิดเขาใช่ป่ะ แล้วก็แบบเผ่ามนุษย์คือต่ำที่สุดแน่ๆอะไรเงี้ยแต่แบบ เขาก็ยังอยากได้พลังจากเผ่ามนุษย์หรือเผ่าคนอื่นอยู่แน่ๆเพราะเขายังเป็นเดียวกับเผ่าปีศาจใช่ป่ะ เพื่อที่จะไปสู้กับอะไรบางอย่างที่แบบอาจจะ จากดาวอื่นไหม เราไม่รู้เนาะเพราะว่ามันมีหลายโลกหลายจักรวาลได้ใช่ปะล่ะ เพราะว่าอย่างถังซานยังมาโลกนี้ได้เลยมันก็อาจจะแบบมีไปแจมโลกอื่นได้แล้วจักรวาลอื่นได้ใช่ปะ เพราะว่าเหมือนคนบอกว่าอนิเมะจีนมันคือความซับซ้อนที่ว่าอนิเมะจักรวาลมันเชื่อมต่อกันได้อย่างเรื่องที่ผมดูล่าสุดก็จะแบบศึกจักรพรรดิสวรรค์ มีความที่แบบว่าอันนี้คือถ้าผมไปอ่านมาเนาะ ไปอ่านข้อมูลมาพื้นฐานเพื่อจะได้ทำความเข้าใจในเรื่องแล้วเขาบอกว่าเหมือนไอ้เรื่องศึกจักรพรรดิสวรรค์อ่ะจะเป็นโลกที่แบบอยู่เหนือกว่าสัพยุทธ์อะไรอย่างนี้นี่คือมันก็มีเลเวลอย่างนี้อีกทีมันก็เป็นเสน่ห์ของอนิเมะจีนเหมือนกันนะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมว่าเนาะ น่าสนใจจะเป็นยังไงต่อตอนต่อไปผมว่า นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
黑暗让我更追逐阳光，念念不忘隐藏的真相，信仰无双穿透。